สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้เรา ต้น&ยุ้ย fishing ครับ เรามาอยู่กันที่แก่งกระจานครับ เป็นหมายไตบิ๊ก <coughs> เป็นหมายเดิมคุ้นเคยครับ ก็ง่ายๆ ตอนนี้ไตบิ๊กก็มีอาหารมีอะไรพร้อมทุกอย่าง ก็เลยตัดสินใจมาตรงนี้ไม่ต้องพกของเยอะครับ ก็หายกันไปประมาณ 2 เดือนนิดๆนะครับ ก็ไม่ได้ตกปลาเลย ไม่ได้มีเวลาครับ ก็อาจจะกลับมาตกบ่อยขึ้นหน่อยนึง เดี๋ยวเราไปชมผลงานครับเมื่อเช้า ก็ได้อยู่ประมาณ 6-7 ตัวแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายมันมืดนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เรามากับ Fishing Journey นะครับอยู่ทางนู้นนะครับเดี๋ยวเราถ่ายให้ดู ก็ เดี๋ยวเราไปใช้รับชมผลงานกันครับผม สวัสดียามเช้านะครับ ท่ามกลางฝนตกปะแปะปะแปะนี่บรรยากาศ นี่ครับไม้ก้อนครับฝน
ทับกันว่า เนี่ยดูไซส์ดิ โจ้
โลมีตัวนั้นอ่ะ
ไซส์เกือบโล
โชว์ปลาเลย
ข้าวไอโดใจมันเริ่มมาแล้วล่ะ
วนมาก่อนละวัด
ตัวใหญ่
วัดมาก่อนเถอะ
ว่า
ใช่ เดี๋ยวเปิดล้อก่อน
โดว่า
จะโด จะโด จะโด
แล้วพี่ยุ้ยไม่เปิดหน้าลอกเลยอ่ะ
ไม่ชะโด
ไม่พี่ต้องเปิดหน้าลอกให้มันอ่อนหน่อยฮะ
ดึงอย่างเดียวเลยอ่ะ ดึงอย่างเดียวเลยอ่ะไม่น่าถ้าปลาดึงเลย
เออแล้วปลาใหญ่ทำไมพี่ไม่เปิดหน้าลอกก่อนอ่ะ
ชะโด
ก็รู้แล้วไม่เปิดหน้าลอกแล้ว
ก็รู้แล้ว โอ้โอ้โอ้ขึ้นนิ้ว
Okay.
โอ้โห เบิ้ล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  เฮ้ย ยุ้ย
ใช่
ค่อยๆเล่นดิ
ดูแล้ว
ได้
ปลากาย
หรือเปล่า
ดู
วะ
โหมันพันแน่เลยเนี่ย
อุ้ยขาดปะ
เฮ้ย ไหนวะ
อยู่เฉยก่อน อยู่เฉยก่อน
โอเคโอเคครับพี่
อยู่เฉยก่อนให้ผมงัดรอยก่อน
รู้แล้วใจเย็น ทางนี้
ผมต้องงัดรอยก่อน
ทางนี้ทางนี้ รู้จะขึ้นฝั่งแล้วน่ะ
เอ้ย
ใจเย็นใจเย็นอยู่เฉย ได้แล้วได้แล้ว โอ้โหสัตว์
โอ้โห เออยังตื่นเต้นเลยขาสั่นเลยดูเนี่ย
ดีเข้ามาดีเลย ปากกายครับปากกายตัวแรกของ ช่องเลย
3-4 โลได้มั้ง เอาหยิบไปได้ไหม
มันพันป่ะ
เออข้างบนข้างบนเลยข้างบน
พันป่ะ
ไม่ผ่านไม่ผ่านขึ้นมาเลย มันเกี่ยวตรงไหนวะมันสะบัดตั้งหลายทีไม่หลุดอ่ะ ค่อยๆพี่ค่อยๆก่อนเดี๋ยวมันก็จะสะบัดอีก โอ้ยเชี่ย
เดี๋ยวค่อยๆ ใจเย็น
โอ้ย ไม่เข้าไม่เข้า
เดี๋ยวจะขึ้นฝั่งแล้วล่ะ ใจเย็นใจเย็นอยู่เฉย ได้แล้วได้แล้ว โอ้โห
โอ้ย
สัตว์
ยังตื่นเต้นเลยขาสั่นเลยดู
พอดีช่องนั้นพอดีเลย ตัวแรกของ ช่องเลย
3-4 โลนะตอนที่เขาสายแล้วก็จะขาดแล้ว มันน่าจะเกี่ยวขอบปากอ่ะ
เออขอบปากจริงด้วย
เกี่ยว สองตัว
สองตัวด้วย
ใช่แต่ถ้ามันไม่เกี่ยวขอบปากมันก็สะบัดขาดไปแล้ว
เสียสองตัวหลุด
โอ้ยกินลึก
ลึกเหรอ
หรือ
ทำไมสายมันไม่ขาด
เอาแล้วเอา
นี่ปลาฉลามแน่เลยพี่ยุ้ย
หรือปล่อยให้ปล่อยเลยนะ ปล่อยได้นะ
ไอ้ไซเนี่ยไอโดชอบเลย
เออ
ใส่ กระชังแล้ว
Okay.
เรือกระเด็นเลยข้างโต๊ะตีข้างโต๊ะ ไอ้กายตบเรือกระเด็นเลยเฮียได้ทีเดียวจริงเรือติดต่อลงไปอีกนี้
มาให้อาหารป่าซะงั้น
เปิดเบรกอีก
ได้อยู่ได้อยู่พี่ได้อยู่
ม้วนเนี่ยปล่อยเลี้ยวไปเบรกน้อยเบรกหนาไปเบรกอ่อนไป
ก็อย่างนี้เราต้องอ่อน
เดินไป พี่มาทางนี้เดินไปทางนี้
พันหมดแล้ว
โถ่พี่ยุ้ย เดี๋ยวก็ขาดแล้วมั้งน่ะฟองขนาดนั้นน่ะ ยังอยู่ไหมไหน
อยู่ครับอยู่ครับ
เฮ้ยพี่ยุ้ยช้อนเก่ง นี่มาพี่จะลงเองเหรอ
ฮะ
อยู่ม้วนอยู่ม้วนนี่เอา
ไม่ไหวแล้วมั้ง
อยู่ม้วนนี่
อยากจะช้อนอยู่หรอก
ม้วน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 
ม้วน
ฮะ
ยี่ตก
ไม่ใช่
ดู
อันนั้นปล่อยเลย
เนี่ยคันนี้ระวังคันนี้
โอ้โห เจ้ามาฝั่งนี้แล้ว พันมาแล้วเยอะคันนั้นอ่ะ หมุนขึ้นมาเลย
อุ้ย ไม่ใช่มั้ง
ใช่
ยี่โศกหรือโด
ดู
ไหนวะ
นี่
เดี๋ยวให้มัน
ไม่ได้พอแล้วมันสะบัด
อ้าว
Okay.
โอ้ยเกือบไปดีนะมันเกี่ยวขอบปาก
เข้ามุมเข้ามุม
เข้ามุม
วัดดีป่ะวัดสุดยอดมั้ย
บัตรสุดยอดโอ้โหโอ้เก่ง
วัดสุดยอด อ๋อ สวยๆครับนะ ตัดแล้ว ครับมาดูปลากันนะครับ
ตัวเล็กตายแล้วฮะ
ดูนะครับ
โอ้โหเหี้ย
เฮ้ยระวังตัวใหญ่นะปุ๊บเดียวไปเลยนะ
ครับก็ขอขอบคุณพี่ๆนานๆนักตกปลานะครับที่นั่งชมจนจบคลิปนะครับก็ ตอนนี้ เก็บของหมดแล้วครับเหลือแค่1คันครับ เดี๋ยวเก็บของขึ้นรถเสร็จอะไรเสร็จก็จะเก็บคันนี้แล้วก็จะกลับบ้าน ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับฝากต้นในยู fishing ด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับโย้ย